ให้ทั้งหมดนี่ประมาณ100,000ครับ
โอ้ต้องช่วยกันหมดเลยนะครับถึงจะออกมาได้
เราก็ มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์
โอ้
สวัสดีปีใหม่ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับผมที่เราจะมาฉลองปีใหม่กันที่นี่ครับผม
ใช่ค่ะ
เราจะมามอบความสุขให้กับทุกคนและก็คนดูด้วยนะครับ
เย้
เฮ้ยทุกคนพี่โอไม่ได้ซื้อต้นคริสต์มาสมาแต่ว่าเรามีต้นคริสต์มาสได้ยังไงครับผม
เฮ้ยนั่นเลยครับ
ฮันนี่ไปไหนหรือเปล่า
ฮันนี่
เฮ้ยทีมงานไม่ครบ
ฮันนี่
เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่
เหมือนมากเหมือนมากอะ
เหมือนมาก
แล้วเข้าไปอยู่ทำไมในต้นคริสต์มาสอ่ะ
อันนี้มันชุด
แต่เราแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้นี่ต้องประกวดแล้วล่ะครับ พี่โอมจะมีคะแนนโหวตให้แล้วก็มีทางบ้านโหวตให้ด้วยครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่โอมจะถ่ายรูปลงชุมชนแล้วก็ให้ทุกคนโหวตนะครับ ใครชนะมีรางวัลพิเศษให้ หนึ่ง สอง สาม พี่โอมจะโพสต์รูปนี้ในชุมชนนะครับอันนี้จะเป็นคะแนนส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมในการตัดสินใจว่าจะให้ใครชนะคะแนนหลักอยู่ตรงนี้ครับผมคือทุกคนจะต้องมีท่าทางประกอบหรือมีแคปชั่นเท่ๆให้เรานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการประกวดสุดฮากันครับผมไป
เชิญพบกับการประกวดประจำปี My Pony
ลุกอ่ะอาจจะดูเจ้าชู้แต่ว่าลองนั่งดูอ่ะ เอ้าน่ารักเฉย
แค่คนแรกก็ปวดใจแล้ว
จะหลุดตอนไหนหลุดตอนไหน โอ๊ยหลุดไม่ได้ เป็นกวางเรนเดียร์ต้องลากเลื่อนแต่ถ้าลากแล้วเลื่อนไม่เลื่อนก็ต้องขี่เลื่อนไปช่วยไปเรียกเพื่อน ไปเรียกเพื่อนมาช่วยลาก คำถามคือใครลากเลื่อนขอบคุณค่ะ
ถ้าคิดถึงวันคริสต์มาสก็ต้องคิดถึงซานตาคลอสแต่ถ้าคิดถึงปีใหม่ต้องคิดถึงจุดพลุแต่ถ้าคิดถึงตลอดเห็นไหมมันไม่เข้า ขอบคุณค่ะ อะไร
ตึงตึงตึงปีใหม่แล้ว ซานต้าที่ดีต้องมีระฆังเพราะ ซานต้าที่ดีต้องมีระฆังเพราะระฆังดีต้องตีแหละคนดีตีระฆังดัง ระฆังดังเพราะเขาไง
ไม่ต่างจากคนเมื่อกี้
<laughs>
ปีใหม่นี้เธอจะไม่เหงา ถ้าเรียกเราไปช่วยเสิร์ฟ ซี่โครงไหมคะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับผมทั้งตื่นเต้นเร้าใจหลายท่ามากเลย แล้วก็สุดยอดจริงๆครับผม
อะไรก็ไม่รู้
ใช่ครับ
เป็นการประกวดที่แบบว่าไม่มีที่ไหนในโลกมีที่เดียวที่นี่ที่เดียว
แล้วก็ไม่มีอีกแล้ว
เดี๋ยวเรามาลุ้นผลโหวตกันว่าที่ชุมชนจะให้ใคร แล้วก็พี่โอมกับพี่โพนี่จะตัดสินให้ใครเป็นคนชนะครับผม
เฮ้ย
เรามาเล่นเกมแจกโบนัสทีมงานกันดีกว่า คีบตุ๊กตาครับผมพี่โอมไปขอตู้มาจากพี่วานนะครับผม
ค่ะ
ช่องคีบตุ๊กตาที่ดังที่สุดณตอนนี้
โอ้โห
เขาให้พี่ยืมมาแพงมากเลยนะเนี่ย
เท่าไหร่คะ
ไม่รู้ในตู้นี้จะมีกระเป๋าครับและในกระเป๋าจะมีรางวัลสุดพิเศษให้ครับผม
อุ้ย
แล้วแต่ว่าใครจะได้อะไรแต่ได้แค่คนละ2กระเป๋าเท่านั้น
สองกระเป๋า
อ้าวคิดได้ตลอดแต่ให้ได้แค่คนละสอง
2 กระเป๋าเท่านั้นรวมถึงตากล้องด้วย
นี่
อ่า
ชึบ
หาครับผม
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ตรงสักอันมันจะ
เฮ้ยกระเป๋าใบแรกจะได้อะไร
อันนี้ตังอีกอันตังตู้เอาเลยเหรอ
กระเป๋าใบแรกจะได้อะไรครับผมเปิดเลย
ขอสาวตื่นเต้นค่ะสาวตื่นเต้น
เฮ้ย500 บาท
ไปกดเลยกดกดกด
ด้วยอ่ะ
เปิด
แกะเลยแกะเลย
200 บาท700ยังไม่ทันได้คีบเลย เครียดมากหน้าเขาเครียดมาก กด
ได้แล้วครับผม
ไอ้ได้แล้วเว้ย
ทำไมทำนาน
เอ้ย
300 บาท
เอ้ย
โอ้ อะไรร้อยบาท
แบงค์พัน
500 บาท
อ่า
แบงค์พัน
อะไรอ่ะ เฮ้ย
200 ใหม่
อ่า
เป็น 700
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้เปิดมาก็ได้500เลยครับผม
น้องม่วงอีกแล้ว
โอ้
สาม
<laughs>
อะไร
เยลลี่ครับผม
800 300
300
เฮ้ย
เนี่ย
อะไร
โอ้เยลลี่ 500แตก
ก็อันนี้แค่น้ำจิ้มครับผมเพราะรางวัลใหญ่เรามีเยอะทำอะไรดีพี่นี่อยากให้ทำอะไรก่อนดี
อยากจับฉลากของขวัญแล้ว
เฮ้ยถึงเวลาแล้วนะครับที่มาแลกของขวัญกันมา
มาค่ะ
เราจะให้คนที่อายุเยอะที่สุดจับก่อนนะครับผมวันนี้มีช่องนี้คุณยิ้มนะครับมาร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
เชิญครับผม
เบอร์
6ครับผม
เบอร์6ค่ะ
ของใครของใคร
อ้าวเขาเหรออ้าวของพี่ปอยค่ะเลยมา
โอ้
ส่งมาส่งมา
ได้ใช้แน่นอนบอก
อะไรคะส่งมา
ปอจับต่อเลยครับมา
จับต่ออุ้ยเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวต่อย กรอง
จะได้เลขอะไรอ่ะบอกก่อน
เลขหนึ่งนะเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งจริงหรือเปล่า
เลขหนึ่งจริงหรือเปล่าเฮ้ยหนึ่งกับเจ็ดเฮ้ยเจ็ด
เจ็ด
ใครอ่ะ
ส่งมอบนะ
อยากได้เลขอะไรคะ
เลขอะไรก็ได้อะได้หมดเลขอะไรก็ได้อะได้หมด
จับเลย
ถ้าได้ของพี่โพนี่จะหามากนะ
จริงเลขของใคร
ของฉัน
ปีที่แล้ว5ปีนี้เพิ่มอีก5อ๋อ
งมงมงม
แพ้อีกแล้วอ่ะ
คิดนานสิ
จะได้เลขอะไรใช่ไหม
เลขที่ออก ของใครปีที่แล้วก็ได้ของพี่โพนี่
ปีที่แล้วอะไรกัน
ไอปีที่แล้วอีกแล้ว
ไม่ได้ได้ของยิลลี่แน่นอน
บอกเลยว่าของอันเนี้ยแบบ
โอเค
พี่โพนี่
จับเลยอ่ะจับอ่ะจับอ่ะเปิดอ่ะ
9 2ได้ของผมทุกคนพอใจไหมครับอ้าวแกะแล้วครับผมได้อะไรครับผมเฮ้ย
อันนี้ก็เหมือนกัน
อะไรครับ
เตาไฟฟ้านี่เครื่องเล่น AJ ไม่ใช่เตาไฟฟ้า
พี่วันนี้ได้อะไร
ทำไมมันเป็นชื่อพี่
ล็อกขนหรือเปล่าล็อกเลขหรือเปล่า
บอกกับพี่โพนี่ไม่พอค่ะบอกกับพี่โอมด้วย
อะไร
จริงเหรอ
เพื่อนพี่วันนี้ได้อะไร
แล้วพี่คนนี้อะไรอ่ะเขียนได้อะไรคะ
พี่โอมบอกเลยว่าอันนี้คือ
ลำโพง
โคมไฟครับผมมี160 ล้านสีครับผม
ว้าว
ต้องเทสเลยครับ
ยังไม่ได้ชาร์จแบตครับผม
อะไรคะ
ได้
หุ่นใดใดโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
ได้เป่าผม
อุ่นใดๆไง
แรงมากจริง
ช่วงนี้หน้าหนาวใช่ไหมคะจะบอกว่าวันก่อนอ่ะบ่นว่าอยากซื้อผ้าห่มจริงเหรออันนี้พูดจริง
ได้เหรอ
ใช่
ได้ผ้าห่มเฉย โอ้โห
ไม่ใช่ นี่
เฮ้ย
ค่ะ
หนูนี่แบบเป็นคนขี้ง่วงนอนไง
อะไร
ต้องเติมน้ำตาลหน่อย
โอ้
ฟาริเลอร์บัส ฟาริโอรัชเชอร์ไม่ใช่ฟาริโอรัชเชอร์
เฮ้ยเป็นบอร์ดนั่งครับผม
เพิ่งรู้ว่าของตัวเองเป็นแบบนี้
อุ้มมานั่ง
โอเคโอเคขอบคุณที่ทุกคนหลีกทางให้ของใหญ่
พี่นี่ดึงออกมา
นี่มันโอ้โหยกไม่ได้
เฮ้ย ต้นคริสต์มาสหายไปไหน โอ้
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะทุกคน
แจกรางวัลใหญ่
เราจะแจกรางวัลใหญ่ให้กับทีมงานของเรานะคะ
ตอนนี้เปลี่ยนอารมณ์มานั่งครับผมเพราะว่าพี่โอมกับพี่วันนี้เนี่ยอยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนแบบจริง ๆ เลยเพราะว่าตลอดระยะเวลา1 ปีมาเนี่ย น้องๆช่วยงานได้เต็มที่มากเลยครับผมถึงเวลาแล้วที่เราต้องแบ่งปันความสุขแบ่งปันความสุขที่มันจับต้องได้ให้เขาบ้างดีกว่าครับผมก่อนหน้านั้นพี่โอมถามน้องๆว่าน้องๆอยากได้อะไร
ใช่
แต่ละคนเขียนใส่กระดาษมาแบบแต่ละอันคือพี่ต้องยอมรับว่าวันนี้พี่หาของทั้งวันละไม่ได้จริงๆอ่ะคนแรกเลยครับนี่
อยากได้เงินสดค่ะ แล้วก็ทอง
โอ้ย
ถ้าน้องๆขอมาซานตี้กับซานต้าจะจัดให้ครับผม
จริงเหรอ
อะไรจริง
ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีสปอนเซอร์
เฮ้ย ทองจริง แกะเลยนะคะ
เอ้ยของ
เส้นเบลเลอร์เส้น
ปังปุริเอานี่คืนมานี่คืน
อันนี้ทองอะไร
อันนี้ของปลอม
ปอเขียนว่าอยากได้อะไรครับผม
รองเท้า AirPods หูฟังแล้วก็ทองก็ได้ค่ะอี
เขาอยากได้ไหมเดี๋ยวเราจัดให้ รับไปเลยครับผม
พี่บอล
AirPods ครับ
จริง
จริง
ของจริงของจริง
ของจริง
มีใบด้วยมีประกันด้วย
แล้วก็อยากได้อะไรนะ
รองเท้า
รองเท้าไนกี้ได้รองเท้าจริงไหม
คู่เท่าไหร่
มาก
คู่เท่าไหร่
4,000 กว่า
5,000ไม่ต้องทอนนะเอาไปซื้อรองเท้า
ไปซื้อรองเท้า
ซื้อจริงนะ
ใช่
ไปซื้อรองเท้า
เอาไปซื้อจริงๆโยอยากได้อะไรฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปมาอวดเลยนะ
เครียดหูฟังโซนี่ AirPods แล้วก็ทองแล้วก็วาดรูปทองแท่งเลย
เดี๋ยวซันตี้หาก่อน
เห็ดเข็มทอง อยากได้ทองทองมันเท่าไหร่นะ อันนี้เอาแค่นี้ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่ะแค่นี้ก่อน อ่ะเอาไปเลย
เอาไป10ใบก่อนนะ
เอาไปซื้อทอง
จริงปะเนี่ย
จริง อุ้ย อันนี้เยลลี่เยลลี่
หนูไม่เอาเลย เปลี่ยนไปสองใบทีแรกว่าจะเอาเงินสด แล้วใบที่สองก็จะเอาทองรองเท้าฟีล่าเสื้อ
มีความประทับใจอย่างหนึงที่เขาเขียนข้อสุดท้ายบอกว่า
เขาเขียน ไว้
ที่จริงบอกว่าอยากได้เงินสดเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คนเดียวไงเราเอาไปซื้อของให้พ่อให้แม่ได้
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขาจะร้องไห้
คนกตัญญูแบบนี้พี่โอมสนับสนุนครับ
ใช่ค่ะ
คือตอนแรกจะซื้อของใหญ่ให้เขาแต่ว่าเขาคิดถึงพ่อถึงแม่ไว้ก่อน พี่โอเลยคิดว่าเออว่ะอย่างน้อยเนี่ยน้องจะได้มีรองเท้าใส่ไปเที่ยวบ้างครับผมพอผมเห็นตลอดแล้วว่าชอบใส่รองเท้าแตะใส่อะไรอย่างเงี้ยชาร์ตี้จัดอะไรมาให้ครับผม
เ
ฮ้ยน่าจริง
ถุงเท้าครับ
เราเล่นเราเล่น
คอลเลคชันใหม่ล่าสุด
ว้าว
ใหม่ล่าสุดจริง
อะไรอ่ะ
ยังระยิบระยับ
ใช่ เวลาใส่กลางคืนจะเห็นแบบสวยมาก
ๆเอ๊ะเดี๋ยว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 อ่ะตอนนี้จะซื้อของให้พ่อแม่เท่าไหร่บอกมาดิ
ลองบอกมา
บอกมา
ประมาณ
น้องไม่รู้น้องไม่รู้เอาไปก่อน
เอาไปก่อน
2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาไป10,000ก่อน
เอาไป10
มันเยอะ
เอาไป10ไปก่อน คนต่อไปก็คืออุ้ม
ใช่
ใจครับผม
เสื้อแชมเปี้ยนแขนยาว
อะไรนะ
รองเท้าแวนโอสคู
แล้ว
ก็ iPhone iPhone 55
พี่โอมอุ้มเนี่ยเป็นกรณีพิเศษมากๆเลยพี่โอมหาแล้วโอซาคูก็ไม่มีครับผม
ใช่
เสื้อสีแดงไม่ก็ไม่มีครับผม
ก็ไม่มี
โอเครองเท้ามันจริงๆมัน3,000 กว่าแล้วเอาไปแค่นี้ก่อน1 2 3 4เอาไปเผื่อนะครับค่าเดินทางอะไรเงี้ย4,000
เอาไปเผื่อค่าเดินทาง
เสื้อมันราคาเท่าไหร่ได้ครับ
น่าจะ3-4 พันแพงไงก็เลยเขียนแบบเขียนอันแรกสุดเพราะคิดว่ามันแพง
3-4,000 เอาเลขหลังดีกว่า1
4,000
2 3 4
แรงมาก
มีค่าน้ำมันไหมนะ
น่าจะมี
ค่าน้ำมัน2,000
ค่าแบตค่าแบตค่าแบตรถ
ค่าแบตรถ2,000
ค่าแบตรถ
คือเนื่องจากนะครับทุกคนได้ของหมดเลยอ่ะอันนี้ก็ได้รองเท้านี่ก็ได้แน่ๆเอางี้ดีกว่า
อะไรคะ
เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าอยากได้
จริง
เข้ามาปุ๊บตาเป็นประกายอยากได้
เฮ้ยชอบมาก
อย่าบอกนะ ลำโพงหรือเปล่า
โยกเอาลำโพงให้เลยครับผม อันนี้เขาได้เงินสดยัง
ยังค่ะ
เงินสดเหรอ5,000ได้ไหม พอไหมพอไหมเงินสำหรับเงินสด5,000พอไหม
ก็เราไม่เคยต้องการอะค่ะ
โอ้ยมือสั่น
พอขายอะไร
ทอง
ทองตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ได้เท่าไหร่นะทองมันต้องเป็นหมื่นป่ะ
ใช่ก็ให้ไปเลย10,000
จริงเหรอเอาไปซื้อทองครับผม
เอาไปซื้อทอง
เฮ้ยลี่ พอไหมอ่ะกลับบ้านแบบ
นั่น สิ้นปีเราต้องกลับบ้านสิ้นปีเราต้องกลับบ้านค่ากลับบ้านไงค่ากลับบ้าน
ค่ากระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเท่าไหร่กระเป๋าเท่าไหร่กระเป๋าเดินทาง
ประมาณ4,000 4,000
กระเป๋า4,000
ค่าเดินทาง
1,000
โอเค
อุ้มเมื่อกี้อุ้มได้อะไรมานะ
อุ้มได้ลำโพง
ค่าเดินทางไปสัก2,000พอไหม
เยอะอยากได้อะไรนะ
โยอยากได้อะไร
ฟังอะไรไม่รู้
กี่พันอ่ะโซนี่อ่ะเอาไป1,000 บาท
ค่าน้ำมันรถให้
อันนี้ค่าน้ำมันรถไปซื้อ
ซื้อรุ่นท็อปดีกว่า
ระหว่างเดินทางหิวข้าวปะหิวเอาไปกินข้าว
หิวน้ำ
คิดว่า
หิวน้ำ
หิวน้ำ
ก็หิวน้ำ
ถ่ายเอกสารมาก่อน โอ้ยแจกขนาดนี้
ให้ทั้งหมดนี่ประมาณ100,000นะ
โอ้
จริงๆอยากจะให้เยอะกว่านี้แต่มันทั้งหมดซะก่อน
ก็ดีใจค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้
รู้สึกดีใจแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่คิดว่าจะแบบได้แบบนี้จริงๆอะไรเงี้ยมัน ก็ประทับใจอ่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่พี่โอมกับพี่โพนี่ให้ในสิ่งที่เราไม่กล้าจะซื้อ จะใช้อย่างคุ้มค่าค่ะ
โอเค
ขอบคุณที่ให้ต้นทุนมา
ยังช็อกอยู่
ไม่ต้องร้องไห้นะ
ช็อกจริง ก็ ขอบคุณมากค่ะพอโอนให้แม่ปุ๊บก็จะส่งสลิป
เฮ้ย
น่ารัก
น่ารักมาก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่แหละ ในชีวิตไม่เคยได้ของขวัญเยอะขนาดนี้
เฮ้ย
ก็จะตั้งใจทำงาน
เฮ้ย
เรา ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เพราะพ่อกับพี่โพนี่อ่ะ
มีทุกอย่าง
แล้ว กระเช้าสวัสดีปีใหม่
โอ้ยขอบคุณมาก อ่ะงั้นอวยพรให้น้องๆหน่อยเนาะ
ขอบคุณน้องๆมากๆนะคะ ขอให้ปีหน้านะคะ น้องๆก็มีงานสปอนเซอร์เข้ามาเยอะๆ ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆรักกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แค่นั้นนะคะ
พี่โอมที่ประกาศคะแนนไปเมื่อกี้เนี่ยคนไม่โหวตเลยครับเพราะเขานอนกันหมดเลย
เราลงกี่โมง5 ทุ่ม
พี่โอมให้ความแบบคือด้วยความที่ว่าเรารักกันอยู่แล้วให้เราชี้เหมือนตัวอมองอัดอ่ะพร้อมนะ1 2 3เปิดตาครับผม
นั่น เป็นเอกฉันท์
เอาไปเลยครับผม
2,000 ว้าว
2,000 อันนี้คือค่ารางวัลที่เขาชนะครับผมเอาไปเลย 2,000 บาท
ให้รางวัลปลอบใจทุกคนหน่อย ก็คนละพันคนละพัน
ขอบคุณค่ะ
พี่จะบอกว่าพี่อยากให้ก็คือให้จริงๆครับ ถึงแม้พี่ไม่ได้เลยพี่ก็ให้จริงๆคือให้เพราะว่า เรารักน้องอ่ะ เรารักน้องเราเห็นน้องแบบตั้งใจทำงานสุดๆ
เราก็มีแบบวันที่แบบทำงานหนักบ้าง
มัน
โอ้ยจะร้องไห้พอแล้ว
ก็ยังไงก็ สุขสันต์วันปีใหม่ครับผมขอให้ปีใหม่ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นเป็นวันเริ่มต้นที่ดีของทุกคนอยากให้ทุกคนได้คิดได้ทำได้เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ได้ใช้โอกาสวันปีใหม่นี้นะครับปีใหม่นี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามทุกแพลตฟอร์มและทุกคนเลยครับผม
ขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่มีพวกคุณที่ดูเราถ้าไม่มีพวกคนที่ดูเราหรือติดตามเราอ่ะ เราไม่มีเงินหรือไม่มีอะไรมา support การทำคลิปหรือ support ทุกคนวันนี้เลยครับผม
ใช่
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับ ทุกคนกราบคนดูแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ